สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ เราจะ มาคุยกันเรื่องที่ไปเที่ยวผาตัดเพชรบูรณ์มาเนาะ บรรยากาศดีนะวันนี้ เขาค้อตรงวัดผาซ่อนแก้วนะเพื่อนๆ นู่นๆวัดอยู่ตรงโน้นเนาะแล้วเราจะขึ้นไปอยู่บนโน้น บนยอดเขาโน้นแล้วมองมาวิววัดดูบรรยากาศ รอดูได้เลย3 คน ผมเพนตี อยากจะบอกว่า สนุกมาก สนุกมากจริงๆมันเริ่มต้นตั้งแต่ ขาไปเลย ไปแบบมั่วๆมากเลยนะ ไปก็คือแบบ ก็ดูมาคร่าวๆแล้วนะว่าจะไปผาตัดมันต้องไปตรง แถวๆเขาเรียกบ้านเข็กน้อย ไปถึงปุ๊บแวะกินข้าวก็จะ คุยกันที่ร้านข้าวกับ พี่ๆเขานะเขาบอก ให้เอารถไปจอดที่ สถานีตำรวจบ้านเขก น้อยได้นะเขาให้ฝากเราเลยไปอีกสักกิโล2 กิโลถึงปุ๊บ โดนตำรวจไล่บอกห้ามจอด ก็เลย ได้ย้ายไปจอดข้างทางถอยหลังมานิดนึงก็คือตรง ป่าไม้ตรง อุทยานอะไรอะที่ทำการทุ่งแสลงหลวงอะติดกับ สถานีตำรวจบ้านเขกน้อยแหละมันจะมีสะพานลอยอยู่ใกล้ๆ นะดีเพื่อน ตอนนี้เรามาถึงตรงบ้านเขกน้อยเนาะ หาที่ลงรถกัน เมื่อกี้ไปถามสถานีตำรวจ บ้านเขกน้อยมาเขาบอกว่าให้มาจอดตรงนี้นะ หน้าอุทยาน ทุ่งแสลงหลวง แล้วก็เดี๋ยวเอารถลงกับแป๊บนึง
เขาจอดนี้เหรอ
เขาบอกจอดตรงนี้ ไม่หายหรอก ไปลุยๆเอาของลง
เดี๋ยวขอลงก่อน
แรงสูงว่ะเดี๋ยวผมเล่นเบรกให้
มันขึ้นก็ซัดขึ้นไปเลยนะ
ก็จอดเอารถลงกันเป็นที่เรียบร้อย ถึงเวลาลุยก็ เปิด Google Map ไป ผาตัดมันก็พาเลาะไปนู่นไปนี่เข้าป่าเข้าดง ออกจากหมู่บ้านไปที่เลี้ยงวัวที่ทำสวนโน่นนี่นั่นของเขาละ โชคดีเจอ ชาวบ้านอยู่ 2-3 คนก็ไล่ถามระหว่างทางไปเรื่อยๆนะว่าเอ้ยพี่ครับผาตัดไปทางไหน เขาก็แนะนำดีอยู่นะว่าไปทางนู้นทางนี้ทางนั้นเราก็ไป จนสุดท้ายกว่าจะได้ หาทางขึ้นผาตัดเจอก็ วนกันอยู่พักหนึ่งแหละ พอเข้ามาทางหลักได้ปุ๊บ ประทับใจแรกเลยโคตรชันทาง โอ้โห ที่ไปเขากระโจม ที่ไป ไหนอีกวะ น้ำตกเต่าดำที่ไป ดอยสอยมาลาย3ที่ที่ไปหลักๆนะที่วิบากเนี่ย โอ้โหบอกเลยว่า ไอตัว ผาตัดเนี่ยเอาเรื่องสุดๆแล้ว แม่งโคตรชันเลย ขึ้นไปขึ้นไปปื๊ดค่อยๆไล่ผ่านทางผ่านชาวบ้านถามไปเรื่อยระหว่างทางเขากำลังแบบ พรวนดินขุดดินกันอยู่แล้วก็กระจอดถามเลย พี่ครับผาตัดไปทางนี้ใช่ไหมครับอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับก็ไปเรื่อยๆไปสักพักหนึ่งอะ ใกล้ๆทางขึ้นละก็เจอ กลุ่มวิบากอีก เขามาเที่ยวกันแล้วก็เป็นกลุ่ม เลดี้นะ ก็ไปตามดูกันในกลุ่มได้นะครับว่าใครไปกันบ้างผมก็ไม่ค่อยรู้จักหรอกก็ไป จอดคุยกับ เขาด้วยนะ นู่นนี่นั่นกันว่าเป็นยังไงยังไง พี่เขามาจากไหนเรามาจากไหนกันก็พูดคุยกันไป ตามภาษามอไซค์ แล้วก็ ไปแล้วก็แยกย้ายกันไปแล้วก็ขึ้นไปก่อนเพราะถ้าเราไปทีหลังเขาต้องรอเรา แต่ถ้าเราไปก่อนยังไงเขาก็ตามเรามาทันอยู่แล้วแหละ เพราะเรามันมือใหม่นะค่อยๆไปเขามือตึง ของครบอะไรครบรถครบ อุปกรณ์ safety ครบ ทักษะครบประสบการณ์บิน รอบสูงรอบเยอะ เนี่ยเราก็ อาศัยนำไปก่อนแล้วให้ก็ตามมาดีกว่าเพราะยังไงเขาก็ตามทันแล้วเนาะ ขี่ขึ้นไปตืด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  มันก็มีทั้งจุดที่ง่ายบ้างยากบ้างผสมไปแต่ส่วนใหญ่บอกเลย มันโคตรยาก ยากแบบ ยากแบบยาก ร่องมันลึกเป็นหัวเข่าอ่ะถ้าตกร่องนี่ก็คือเจ็บแน่นอนบอกเลยก็ต้องค่อยๆไปทีก็กระดึกกระดึกถ้าเจอแบบช่วงที่เป็นร่องอะนะ ค่อยๆกระดึบไป ร่องทั้งร่องลึกทั้งชัน พูดเรื่องไอ้เรื่องชันนี่หลายรอบแล้วนะ แม่งชันจริงอะบอกเลย ขึ้นไป ขับไปขับมา ถ้า ขึ้นไปจนถึง ไหนวะมันจะเป็นโค้ง ไม่รู้ว่าเรียกชื่อโค้งอะไรนะเนินรับแขกเหรอที่มันเป็นโค้ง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 ถ้าขาขึ้นคือโค้งขวาเนาะ นั่นแหละติดก็อยู่ตรงนั้นแหละ มอไซค์ยังติดเจอร่องไม่รู้ว่าร่องใครปั่นเอาไว้นะร่องลึกมากอะ ในทางปกตินะ ร่องลึกมากขับไม่ได้เลย ติดก็เยอะแล้วเยอะอีกยกแล้วยกอีก ไอเราก็เอาพี่ก็บอกให้เอ้ยขึ้นซ้ายขึ้นไต่เนินขึ้นไปเลย สบายกว่าง่ายกว่า ไปขึ้นซ้าย ขึ้นซ้ายไปเลยคือ แม่ง รถเรารถเดิมเนาะ อกกระด้านไปใส่ละอันเริ่มเทิมเลยไอ้ตรงกันแข้งล่างอะ ติด อกติดดิน แทนที่จะกระดึบกระดึบไปได้ กลายเป็นต้องยกอะ ต้องมาคอยยก ยกหลบยกหลบยกหลบ ไม่งั้นไปไม่ได้จริงๆรถเยอะมากวันนี้ แป๊บนึงแป๊บนึง ก็ไม่รู้ว่าวันนี้มันรถเยอะมาจากไหน ตามกันด้วย โอเคลงละ บีบแตรกันบันเทิงเลย ไปต่อ หลังจากเนินมันก็จะมีบ่อน้ำตัวนี้นั่นไป มันไม่ใช่บ่อน้ำแล้วแบบดินแข็งๆมันเป็นบ่อน้ำแล้วก็ไปขี้เลนอะลงไปปุ๊บปุ๊บขึ้นมาเลยกลิ่นนี่อึ๊บเลย เหม็น เหมือนมันขังไว้นานแล้วนะขนาดไปวันที่แบบ ฝนหยุดไปสักหลายวันแล้วอ่ะ ก็ยังเละอยู่ ขี่ขึ้นไป ติดเนินนู้นติดเนินนี้ขึ้นไปตึ๊ดๆไปถึง ไอ้เนินเขาเรียกเนิน VIP ไหม VIP ที่มันมีเหตุรถกระบะตกแล้วเขาไม่ใช่ตกเลย ไหลปุ๊บแล้วก็คว่ำอ่ะ เขาบอกว่า ไอ้นี่อะไรนะ ขึ้นไปตรงนั้นปั๊บ ให้รถไอตีขึ้นไปก่อนเลย แม่งครบสุดละ ทั้ง remap ทั้งกองทั้งลิ้นเร่งทั้งอะไรยางเยิงขึ้นไป ติดว่ะไม่ไหว ลากกันละฝีมือไม่ถึง อุปกรณ์ safety ไม่ได้ช่วยกันลากช่วยกันถูอยู่แบบพักนึงอ่ะ ดึงก็แล้ว ดันก็แล้วเอาเชือกมาต่อดึงกันก็แล้ว โอ้โหก็คือแบบ สุดจริงๆไอ้เนินเนี่ย ไอ้รถยางเดิมอย่างเรานี่ ไม่ต้องพูดถึงอ่ะ จอดอย่างเดียวครับไม่ต้องไป พูดถึงเรื่องยางแล้วก็ย้อนกลับไปไอ้ตรงโค้งอันนั้นก่อน เนินรับแขกอะไรน่ะตรงโค้งนั้นน่ะ โดนแซว คิดดู น้องไปไหนกันไปผาตัดครับโอ้กางเต็นท์โอ้ อันดับแรกเลยมันคือพกเต็นท์ไปด้วย คนอื่นแม่งไปตัวเปล่าหมดเลยนะไอ้นี่พกเต็นท์ ชีวิตพกเต็นท์ไปกางเต็นท์ผาตัดโอ้โหก็คงกะแบบ แม่ง feel แบบภูสอยดาวดอยสอยดาวดอยสอยมาลัยเอ่ย น้ำตกเต่าดำเอ่ยไป ขี่มอเตอร์ไซค์ไปชิวๆไปถึงแล้วก็กางเต็นท์นอน เจริญพรแล้วโดนเขาแซวหนึ่ง สอง พวกถ่ายคลิปอีกนะ ถ่ายอะไรวะถ่ายวิดีโอ ถ่าย นี่นะครับนี่นะครับ ยางเดิมขึ้นผาตัดแบกเต็นท์มา นอนกันด้วย งึดเลย มัน ผิดปกติละ <laughs> มันก็ สนุกดีนะมันบางทีแบบไปเที่ยวอย่างเงี้ย ไปแบบแม่งแบงค์แบงค์เลยไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไป หน้างานอย่างเดียวชีวิต มันก็แล้วแต่มุมมองอะเนาะอย่างเราแบบ แม่ง วางแผนการงานวางแผนชีวิตก็เครียดพออยู่แล้วไอ้นั่นก็ต้องตามแผนเป๊ะเป๊ะเป๊ะทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องชีวิต ไอ้เรื่องเที่ยวเนี่ยขออย่างนึงเถอะ ขอเป็นแบบไม่มีแผนบ้างให้มันแบบ สนุกอะเอ้ยไปเจอในสิ่งที่แบบ ไม่คาดคิดบ้างว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่งั้นทุกอย่างมันถูกแบบ วางแผนไปแล้วเนาะมันก็ ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่อันนี้แม่งเข้าเรื่องซีเรียส <laughs> มาได้ไงวะ อ่ะย้อนกลับไป ตรงเนินเนาะเนิน VIP ที่จะขึ้นผาตัดแม่งคือแบบ เขาบอกว่ามี VIP 1 VIP 2 VIP 1 คือ ตรงที่เราขึ้นไปแล้วขึ้นไม่ได้ก็คือตรงจุดที่ รถสไลด์ลงมาแล้วก็คว่ำ VIP 2 คือขึ้น1ไปปุ๊บเลี้ยวโค้งขวาขึ้น VIP 2 คือจุดตรงที่ข่าวออกเนาะรถสไลด์มาจาก VIP 2 ลงมาเข้าโค้งลง VIP 1 ปุ๊บแล้วพลิกตรงนั้นนั่นแหละ แล้วก็อีกประมาณสัก50เมตรมั้งหรือ100เมตรเต็มที่เลยเขาบอกประมาณ100กว่าเมตร นั่นแหละคือยอด ผาตัดจังหวัดเพชรบูรณ์ที่จะได้แบบ ขึ้นไปดูวิว ที่อยากจะดูนะก็คือ วิวหลังวัดผาซ่อนแก้ว ที่แบบอ๋อตอนแรกเราโม้ไว้ บนนั้นนั่นแหละเดี๋ยวจะขึ้นไปให้ดู สรุปแม่งไปไม่ได้วะ ถ้าเอาจริงๆคือ เรา จอดรถเนาะแล้วก็เดินขึ้นไปอ่ะได้ไม่มีปัญหาหรอก แต่อย่างว่าแหละถ้าเราแบบ เราเดิน ขึ้นไปเลยนะมันก็จะเห็นแล้วอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วมันจะไม่ทำให้ มันจะทำให้แบบไม่อยากมา ซ้ำอ่ะ หัวใจมันเรียกร้องว่าแบบ ต้องมาซ้ำมาแบบต้องมาแก้แค้นผาตัดให้ได้ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ คุยกันแล้วเนาะบอกว่ายังไงก็ต้องมา ไม่ว่าจะ ด้วยเลขก็ต้องเอาด้วยคนแล้วทีนี้ แม่งสิ่งที่ต้องทำเลยหนึ่ง ยางเดิมไม่รอดต้องยาง หนามแท้ๆเหนียวๆแบบ ดอกโหดๆเลยอย่างแรก อย่างสองคือ เผลอๆต้องโดนสเตอร์ป่าอ่ะสเตอร์ป่าสเตอร์เท่าไหร่อ่ะ45ป่ะ นั่นแหละ น่าจะต้องโดนด้วยไม่งั้นไม่มีกำลังขึ้น สองละ สาม remap ต้องเข้าเพราะเบิ้ลไม่ติด ปืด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 รอบไม่มาไม่ได้เสียตังค์อีกแหละเสียตังค์อีกแหละ ยังไงก็ต้องโดนสามอย่างเนี้ยก่อนที่จะไปผ่าตัด แต่ที่สำคัญนะเรื่อง safety อ่ะกำลังเก็บตังค์ซื้ออุปกรณ์ให้ครบอยู่ ต่อไปก็คือรองเท้ากับหมวกแล้วกันเดี๋ยวจะใส่ให้ดี ซื้อแบบดีๆไปเลยทีเดียวจบ แล้วก็ใช้ยาวดูแล้วสายนี้แม่งเข้าเส้นว่ะแล้วก็ ใช้ได้ มันดี ก็ สนใจเที่ยว ไปด้วยกันได้นะผาตัดเพชรบูรณ์รอบหน้า เดี๋ยว ของครบรถครบอะไรครบ เจอกันแต่ต้องอยู่ในหน้าฝนเหมือนเดิม คุยกันไว้แล้วว่าแบบไปเที่ยวไหนอ่ะมันต้องไปสัก3รอบ หน้าฝน หน้าปลายฝน หน้าหนาว3รอบ มันจะแบบ คนละฟิลเลย รอบที่แล้วเดือนประมาณสักเดือนกุมภาน่าจะกุมภาประมาณกุมภาแหละที่ไป เขากระโจมอ่ะ ไปดูคลิปได้นะเขากระโจม ไม่เห็นอะไรกันอีกอะโอ้นอนแล้ว รอบที่แล้วไปกุมภา เขากระโจมช่วงเดือน กุมภานะ ที่ไปมาก็ มันแห้งแล้วอ่ะมันก็ ชิวๆนะอย่างว่าแหละ มันแห้งแล้วก็จะ ขับเรื่อยๆไปเช่าวิบากขับ ไปดูในคลิปก่อนหน้าได้นะ โอ้โหเช่าขับเที่ยวกันสามเขา ก็เดี๋ยว จบหน้าฝนแล้วจะยังไม่จบหน้าฝนยังอยู่ในหน้าฝนอยู่ เดี๋ยวจะไปซ้ำเขากระโจมอยู่คอยดูแล้วกัน เขากระโจมหน้าฝน เห็นมีแก๊ง มอไซค์แก๊งอื่นเขาก็ไปกันเยอะเนาะแก๊งอย่างเช่นพี่บอลพาเที่ยวอะที่ขับเวฟ ไปทั่วประเทศอะนั่นแหละ เขาไปกันมาเนาะ ลำบากลำบนฮะเดี๋ยวเราก็จะไปซ้ำหน้าฝนบ้าง รอดูเลยว่าเป็นยังไง จะเร้าใจแค่ไหนเขากระโจมหน้าฝนเนี่ยที่เขาบอกว่ามัน แล้วก็ เอาทริปใกล้ๆก่อนเลย หยุดยาวเดือนกรกฎาคมช่วงกลางเดือนอ่ะ อันนี้เป็นทริปเดินป่านะ เดินป่าที่ ภูสอยดาวจังหวัดอุตรดิตถ์นะวิวประเทศลาวนั่นแหละอันนี้ไป feel เดินป่าก่อนมี2แบบเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูว่าเป็นไงเดินป่า พอหลังจากจบภูสอยดาวแล้วก็คุยกันกับทีมงานว่า เราจะไปซ้ำเขากระโจมกันนะ ถ้าไปเขากระโจมก็จะมี ทีมงานอีกคนหนึ่งไปด้วยก็คือสันติ สันติยังไม่มีรถนะเพื่อนๆ ต้องเช่าเขาอยู่ก็เลยต้องไปในที่ที่แบบมีให้เช่า ก็คือที่เขากระโจมนี่แหละ เดี๋ยวให้ไปลอง ป้ายยาให้มันเข้าเส้นก่อนดูที่มันจะเอาด้วยไหม คนละคันจะได้ไปเที่ยวกันบ่อยๆ ชีวิตติดดินนะ แม่งดินเต็มตัวแล้ว <laughs> เจอกัน ใหม่ ภูสอยดาวเขากระโจม ผาตัดรอบสองที่แบบมาพร้อมกับการแก้แค้น บ๊ายบายเพื่อน